บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักของมีทุกคนนะคะลูก วันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นะคะ ก็มาพบกับอุมมีนะคะ ในคาบสุดท้ายของวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะอุมมีจะให้เราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้นะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายสำหรับการเรียนการสอนของภาคเรียนที่ 1 นะคะ ในสัปดาห์หน้าเราก็จะเริ่มสอบปลายภาคเทอม 1 กันแล้วเนาะ วันนี้อุมีก็เลยอยากจะให้จบนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ลูกเป็นบทสุดท้ายสำหรับเทอมนี้ของรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ อุมีก็เลย จะสอนเรานะคะ วันนี้จริงๆแล้วเป็นของเทคโนโลยีใช่ไหมอุมีก็จะสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ลูกเพื่อที่จะได้จบแล้วก็เราจะได้สอบบทนี้ไปด้วยนะคะ โอเคนะคะลูก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ในคาบที่แล้วเนาะในคาบที่แล้วเราก็ได้เรียนนะคะ เกี่ยวกับสมบัติของวัตถุรอบตัวเรานะคะ ในบทที่ 4 นะ เรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุใช่ไหมคะลูก ซึ่งจะแบ่งเป็นยังไงบ้างคะ สมบัติทางกายภาพก็จะมีความแข็งใช่ไหมคะลูก ความแข็ง ความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ ตัวนำการนำไฟฟ้า แล้วก็การนำความร้อนนะคะวัสดุที่สามารถนำไฟฟ้าได้ วัสดุที่สามารถนำความร้อนได้ วัสดุที่มีความแข็ง วัสดุที่มีความยืดหยุ่นนะคะ อันนี้เป็นสมบัติทางกายภาพนะคะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุหมายถึงสมบัติที่สามารถที่จะสัมผัสได้นะคะ อันนี้เป็นวัสดุเป็นสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งของหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ก็คือการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะลูก เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะ เรื่องนี้นะคะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์หน้าที่ 86 ค่ะลูกเดี๋ยวให้เราเปิดหนังสือหน้า 86 นะคะ เราก็จะเจอนะคะ เรื่องนี้การใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะ การที่เราจะใช้ประโยชน์จากวัสดุนั้นๆได้นะคะ ลูกมันก็จะต้อง ดูที่คุณสมบัติของวัสดุนั้นๆด้วยนะคะซึ่งคุณสมบัติเราก็เรียนผ่านไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะวัสดุทางกายภาพที่อุมีพูดเมื่อกี้ก็คือความแข็งความยืดหยุ่นนะคะการนำไฟฟ้าแล้วก็การนำความร้อนนะคะลูกวันนี้เราก็จะมา ดูนะคะวัสดุต่างๆที่ทำมาที่ เป็นยังไงคะดูจากสมบัติของวัสดุนั้นๆนะคะลูก โอเคตอนนี้นักเรียนหาเจอกันแล้วใช่ไหมคะลูกหน้า86นะคะหน้า86การใช้ประโยชน์จากวัสดุเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่รอบตัวทำจากวัสดุหลากหลายชนิด โดยการเลือกวัสดุเพื่อใช้ทำสิ่งของต่างๆนั้นจำเป็นต้องพิจารณาสมบัติทางกายภาพของวัสดุนั้นๆเช่น ความแข็งนะคะ สภาพยืดหยุ่นการนำความร้อนแล้วก็การนำไฟฟ้าเพื่อเหมาะสมต่อการใช้งานและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะลูก การจะเอาอะไรมาทำนะคะ เอาวัสดุชนิดไหนมาทำสิ่งของนะคะลูกก็ต้องดูที่สมบัติของวัสดุชนิดนั้นด้วยนะคะลูก ต่อไปนะคะมาดู 2.1 นะคะการใช้ประโยชน์จากความแข็งของวัสดุ วัสดุที่มีความแข็งสามารถที่จะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะวัสดุแต่ละชนิดมีความแข็งแตกต่างกันออกไปเราจึงเลือกใช้ประโยชน์จากสมบัติด้านความแข็งของวัสดุเพื่อใช้เป็นโครงสร้างหรือชิ้นส่วน ของสิ่งของเครื่องใช้ดังนี้นะคะ1โลหะนะคะลูกโลหะหรือเหล็กนั่นแหละพวกจำพวกเหล็กพวกอลูมิเนียมอันนี้ก็จะเป็นจำพวกโลหะนะคะมีความแข็งทนทาน จึงนำมาใช้ทำโครงสร้างของรถโครงสร้างอาคารประตูรั้ว นะคะ สามารถนำมาทำรถได้นะคะพวกโลหะนะเพราะว่ามันมีความแข็งถ้าจะเอาพลาสติกมาทำรถเป็นยังไงคะนักเรียนคิดว่า เวลาไปชนนั่นชนนี่นิดนึงนะคะเป็นยังไงคะ หักเลยแตกเลยใช่ไหมคะลูก ดังนั้น จึงนำเหล็กนะคะจึงนำโลหะมาทำรถเนาะเพราะว่าเวลาที่ไปชนอะไรเนี่ยอย่างน้อยๆมันยังมีความแข็งทำให้การที่เรานะคะได้รับบาดเจ็บอาจจะน้อยลงนะคะลูกโครงสร้างอาคารนะคะโครงสร้างอาคารประตูรั้วนะคะสิ่งเหล่านี้ก็ใช้สมบัติของความแข็งของวัสดุเหมือนกันแต่นักเรียนจะบอกว่าเอ๊ะบ้านหนูไม่ได้ทำกับเหล็กนี่คะบ้านหนูทำกับไม้ทำได้ไหมไม้ก็ใช้ สมบัติด้านความแข็งเหมือนกันนะคะลูก เพราะว่าไม้มีความแข็งจึงเอามาทำบ้านได้ใช่ไหมคะก็ใช้ประโยชน์จากความแข็งของวัสดุเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะไม้มีความแข็งเช่นเดียวกันนะคะจึงนำมาใช้ทำโต๊ะเก้าอี้ประตูตู้นะคะลูกหรือนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะที่เราจะนำไม้ไปทำนะคะลูก โอเคนะคะต่อไปนะอิฐนะมีความแข็งจึงนำมาทำรั้วผนังอาคารนะคะอันนี้เป็นรั้วที่ทำจากอิฐนะคะผนังอาคารที่ทำจากอิฐหรือเราจะทำจากไม้ได้ไหมก็ได้นะคะลูก ก็ยังใช้สมบัติด้านความแข็งของวัสดุมาเหมือนกันนะคะ โอเคนะอันนี้เป็นสมบัติด้านความแข็งนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการใช้ประโยชน์จากสภาพยืดหยุ่นของวัสดุนะคะ 2.2 การใช้ประโยชน์จากสภาพยืดหยุ่นของวัสดุ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นเป็นวัสดุที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้เมื่อมีแรงกระทำและจะกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้เมื่อหยุดออกแรงกระทำเราสามารถนำสมบัติดังกล่าวมาใช้ทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆดังนี้นะคะ ให้เราเข้าใจก่อนนะสภาพยืดหยุ่นหมายถึงว่ามันนะคะมันอยู่เฉยๆของมันถ้ามันไม่มีแรงมากระทำมันก็ไม่มีการ เปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะแต่พอเราใช้แรงกดหรือแรงดึงมันก็สามารถที่จะยืดหรือขยายขึ้นได้นะคะแต่พอเราปล่อยใช่ไหมคะลูกมันก็จะกลับคืนสภาพเดิมนะคะอันนี้เรียกว่าความยืดหยุ่นของวัสดุนะคะยกตัวอย่างเช่นฟองน้ำนะ มีความยืดหยุ่นและนุ่มจึงนำมาใช้ทำเบาะชุดรับแขกเบาะรถยนต์นะคะ มีความยืดหยุ่นแล้วก็นุ่มนะคะตัวอย่าง เวลาที่นักเรียนได้นั่งนะคะบน โซฟานะคะที่ทำจากฟองน้ำกับโซฟาที่ทำจากไม้นักเรียนมีความรู้สึกแตกต่างกันอย่างไรคะ นักเรียนมีความรู้สึกแตกต่างกันอย่างไรถ้านักเรียนนั่งบนโซฟาที่ทำมาจากฟองน้ำนะคะนั่งบนโซฟาเราก็จะรู้สึกนั่งไปแล้วยุบเลยใช่ไหม มันจะรู้สึกนุ่มนะคะรู้สึกสบายแต่ถ้าเรานั่งบนโซฟาที่ทำจากไม้ใช่ไหมคะลูกเราก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะแข็งใช่ไหมคะลูกเรานั่งแล้วมันไม่ยุบนะคะมันไม่รู้สึกว่านุ่มใช่ไหมคะลูกอันนี้เป็นสมบัติของความยืดหยุ่นนะคะนอกจากเบาะชุดรับแขกแล้วนะคะก็ยังนำมาใช้ทำเบาะรถยนต์และอื่นๆอีกนะคะลูก อันนี้ใช้สมบัติความยืดหยุ่นนะคะ มีอะไรอีกนอกจากโซฟาแล้วก็นอกจากเบาะรถเมื่อกี้ มียางนะคะมีความยืดหยุ่นจึงนำมาใช้ทำยางรัดสายรัดของหน้าไม้เทเบิลเทนนิสอุปกรณ์ช่วย เปิดฝาขวดนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะก็ผลิตมาจากยางนะคะใช้สมบัติของความยืดหยุ่นนะคะลูก ยางเวลาเราดึงเป็นยังไงคะลูกมันก็จะยาวใช่ไหมพอเราปล่อยมันก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมนะคะ เหมือนกับยาสายรัดของส่วนไม้เทเบิลเทนนิสเป็นยังไงคะ เขาเอามาแปะไว้ที่ไม้ปิงปองอะค่ะลูก เวลาเราเล่นมันก็จะเด้งใช่ไหมคะอันนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยเปิดฝาขวดที่ทำจากยางเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไป การใช้ประโยชน์จากการนำความร้อนของวัสดุนะคะ อันนี้เป็นคุณสมบัติของการนำความร้อนของวัสดุเนาะในการประกอบอาหารส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับการใช้ความร้อนเพื่อทำให้อาหารสุกดังนั้นของใช้ในครัวจึงต้องทำจากวัสดุที่สามารถนำความร้อนได้นะคะเช่นเหล็กอลูมิเนียมสแตนเลสเพื่อให้นำความร้อนไปยังอาหารและทำให้อาหารสุกได้เร็ว แต่องค์ประกอบส่วนด้ามหรือหูจับทำจากพลาสติกซึ่งเป็นฉนวนความร้อนจึงทำให้ความร้อนไม่สามารถถ่ายโอนมายังมือของเราได้นะคะในส่วนนี้นะคะนำประโยชน์ของ นำคุณสมบัติของการนำความร้อนนะคะมาใช้ในการทำวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะลูก เมื่อใช้การนำความร้อนแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะก็ใช้ฉนวนความร้อนเข้ามาด้วยใช่ไหมคะลูกอันนี้นะคะหม้อสแตนเลสพวกนี้เนี่ยสแตนเลสสามารถที่จะนำไฟฟ้าได้เวลาที่เรานะคะเวลาที่เราตั้ง อาหารไว้ บนเตาแก๊สใช่ไหมคะลูก ไฟเนี่ยไม่ได้เป็นคะสัมผัสกับ ไม่ได้สัมผัสกับอาหารโดยตรงนะคะลูกแต่ว่ามันได้อาหารเหล่านั้นนะคะสุกเนื่องจากว่าได้รับการผ่านความร้อนนะคะจากหม้อสแตนเลสเหล่านั้นหม้อสแตนเลสเหล่านั้นเป็นตัวนำความร้อนจากเตาไฟไฟจากเตาแก๊สนะคะลูกนำความร้อนจากไฟจากเตาแก๊สนะแล้วก็ไปสู่อาหารพออาหารได้รับความร้อนมันจึง สุกใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อมันมีคุณสมบัติในการนำความร้อนดังนั้น เรานะคะ จับได้ไหมจับตรงหม้อได้ไหมคะไม่ได้นะคะเราก็ต้องมาจับตรงที่มันมีฉนวนหุ้มไว้นะคะลูกเพื่อที่ความร้อนเหล่านั้นนะคะจะไม่มา สู่มือเรานะคะลูกเราเวลาเราจับเราจะได้ไม่รู้สึกร้อนนะคะเนื่องจากว่ามันมีพลาสติกหุ้มนะคะพลาสติกเหล่านี้เป็นฉนวนความร้อนที่คอยกั้นความร้อนนะคะจากหม้อเนี่ยมาสู่เราได้นะคะ ต่อไปนะคะ นอกจาก พลาสติกที่หุ้มเป็นฉนวนแล้วนะคะก็ยังมีผ้าเนาะ ถุงมือกันความร้อนเป็นอุปกรณ์ที่ทำจากวัสดุที่เป็นฉนวนความร้อนจึงป้องกันไม่ให้ความร้อนถ่ายโอนมายังมือเรานะคะ ถุงมือก็เช่นเดียวกันนะคะสามารถที่จะเป็นยังไงคะ ทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกร้อนเพราะว่ามันเป็นฉนวนความร้อนนะคะ ต่อไปสุดท้ายนะคะคุณสมบัติสุดท้าย 2.4 การใช้ประโยชน์จากการนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติด้านการยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้แตกต่างกันเราสามารถนำสมบัติที่แตกต่างกันดังกล่าวมาใช้ประโยชน์ในการทำสิ่งของเครื่องใช้เช่นเต้าเสียบ ซึ่ง ทำมาจากทั้งวัสดุที่นำไฟฟ้า เพื่อให้สามารถนำกระแสไฟฟ้าไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าให้สามารถทำงานได้และวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าเพื่อป้องกันไม่ให้ ไฟฟ้าดูดนะคะ ไฟฟ้าเนี่ยอันตรายนิดนึงนะคะลูกอันตรายไม่ใช่อันตรายนิดนึงหรอกอันตรายมากเลยนะคะถ้าเรารู้จัก เราไม่รู้จักวิธีใช้ที่ถูกวิธีนะคะอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้นะคะลูก เวลาไฟฟ้ารั่วเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปจับนะคะลูกสายไฟที่มัน รั่วอยู่นะคะเนื่องจากว่า ไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะ เข้าสู่ตัวเราได้นะคะหรือเราเรียกว่าช็อตโดนช็อตไฟนี่แหละเนาะอันตรายมากดังนั้นเวลาเขาผลิตเต้าเสียบหรือ สายเสียบอะไรทุกสิ่งอย่างนะคะเขาก็เลยจะต้องมีฉนวนไฟฟ้านะคะ ขาของเต้าเสียบทำจากโลหะซึ่งเป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าได้ส่วนนี้จะนำไฟฟ้าได้เราไม่ควร ไม่ใช่ไม่ควรสิเราห้าม สัมผัสเลยนะคะลูกเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมันมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่เวลาเราสัมผัสกระแสไฟฟ้าก็จะมาสู่ตัวเราได้นะคะ ดังนั้นเวลาเขาผลิตเขาก็เลย ต้องมีฉนวนไฟฟ้าไว้นะคะบริเวณที่จับของเต้าเสียบทำจากพลาสติกซึ่งเป็นวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้านะคะลูกมีตัวนำไฟฟ้าแล้วก็มีฉนวนไฟฟ้านะคะ โอเคจบแล้วทั้ง4คุณสมบัตินะคะมีความแข็งนะคะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างคะทำบ้านนะคะทำประตูเนาะ2นะคะคุณสมบัติด้านความยืดหยุ่นก็เอาไปทำโซฟาใช่ไหมคะลูก ทำยางใช่ไหมคะทำไม้เทเบิลเทนนิสนะ3คุณสมบัติด้านการนำความร้อนนะคะเอาไปทำกระทะเอาไปทำหม้อเนาะต่อไปสุดท้ายนะคะสมบัติด้านการนำไฟฟ้าของวัสดุก็เอามาทำเต้าเสียบหรือ ปลั๊กไฟต่างๆสายไฟต่างๆนะคะโอเคเนาะ4คุณสมบัตินะคะวันก่อนเราก็เรียนเกี่ยวกับคุณสมบัติทางกายภาพเนาะอันนี้ก็คือการใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติเหล่านั้นนะคะลูก โอเคนะจบสำหรับบทนี้นะคะเนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้เนาะในหนังสือเราสามารถที่จะกลับไปทบทวนได้นะคะ บทที่4นะกลับไปทบทวนในหนังสือได้นะคะเนื้อหาก็เหมือนกับที่อุมีสอนเลยถ้าเราตรงไหนเราจำไม่ได้ก็สามารถพลิกดูในหนังสือได้เลยนะคะ วันนี้นะคะอุมีขอจบ บทที่4ในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าวันที่13นะคะวันที่13คือวันพุธนี่แหละที่มีคาบอุมีเนี่ยตรงกับวันอะไรคะ ตรงกับวันคล้าย วัน ที่รัชกาลที่9สวรรคตใช่ไหมคะลูก เดี๋ยวอุมีก็รอประกาศจากโรงเรียนเหมือนกันนะคะว่าจะปิดหรือไม่ปิดเนาะถ้ายังไงก็ วันนี้อุมีก็ขอจบบทที่4นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อคำศัพท์สำหรับวันนี้อุมีไม่ได้ลืมเนาะแต่อุมีรอให้ทีเดียวเลยนะ elasticity นะคะคำว่า elasticity นะ นักเรียนกลับไปหาความหมายว่าแปลว่าอะไรนะคะคำศัพท์สำหรับวันนี้ elasticity นะคะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะมีใบงานอยู่2ใบนะคะมีใบงานอยู่2ใบนะเดี๋ยวให้เรา ทำใบงานพร้อมกับอุมีเลยนะคะก็หมดใบงานสำหรับบทนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวให้เราทำแบบทดสอบท้ายบทด้วยนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่หน้าใบงานแรกสำหรับวันนี้แล้วนะใบงานแรกสำหรับวันนี้เป็นใบงานที่ 23 นะคะเรื่องการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะลูกการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 สมบัติของวัสดุรอบตัวเรานะคะคำชี้แจงให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่สมบัติของวัสดุกับการนำไปใช้ประโยชน์นะคะลูกแค่โยงเส้นแค่นั้นเองนะมันมีอยู่ 4 ใช่ไหมคะลูกเมื่อกี้ความแข็งใช่ไหมยืดหยุ่นการนำความร้อนแล้วก็การนำไฟฟ้าให้เรานะคะโยงเส้นแค่นั้นเองว่า ข้อไหนนะรูปไหนนะที่ใช้ความแข็งของวัสดุ สมบัติของความแข็งของวัสดุคืออะไรคะในนี้มีเต้าเสียบมีรถมี สายรัดของแล้วก็มีหม้ออลูมิเนียมอันไหนคะลูก ข้อนี้น่าจะเป็นอะไรคะ ในพอยต์เมื่อกี้มีก็สอนแล้วก็คือรถใช่ไหมคะลูกรถใช้สมบัติของความแข็งของวัสดุส่วนสภาพยืดหยุ่นคืออะไรคะ อุมีไม่บอกแล้วนะเพราะว่าข้อนี้ง่ายง่ายมากเลยนะให้เราโยงเส้นนะคะโอเคเนาะใบงานแรกนะคะให้เราโยงเส้นจับคู่ระหว่างรูปนะคะการใช้ประโยชน์กับสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะลูก คิดว่านักเรียนน่าจะทำได้นะคะเมื่อกี้มีบอกแล้วเนาะความแข็งของวัสดุก็คือคู่กับ รถใช่ไหมคะลูกว่ารถเนี่ยใช้สมบัติด้านความแข็งในการ ทำนะคะต่อไปอีก3ข้อให้เราโยงเส้นเองนะคะลูกถ้าใครรู้สึกว่าไม่มั่นใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อกี้แหละอุมมีอธิบายชัดเจนแล้วนะคะ โอเคเนาะใบงานแรกสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูใบงานที่2กันเลยนะคะลูก ใบงานที่2สำหรับวันนี้นะคะก็คือใบงานที่26หวังว่านักเรียนทุกคนน่าจะมีใบงาน2ใบงานนี้แล้วนะ ใบงานที่16นะคะเรื่องการใช้ประโยชน์จากวัสดุเช่นเดียวกันนะคะสำหรับหน่วยของวันนี้นะหน่วยการเรียนรู้ที่4สมบัติของวัสดุรอบตัวเรานะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนสังเกตภาพนะแล้ววิเคราะห์และระบุสมบัติทางกายภาพที่เหมาะสมของวัสดุที่ใช้ในการทำสิ่งของเครื่องใช้นะคะให้เราอธิบายสมบัติทางกายภาพของวัสดุที่อุมียกตัวอย่างมานะคะ ที่อุมียกตัวอย่างมานะคะเดี๋ยวเรามาดู อุมีจะยกตัวอย่างข้อแรกก่อนนะคะเดี๋ยวมียกตัวอย่างให้1ข้อนะมีทั้งหมดกี่ข้อคะมีทั้งหมดกี่รูปมีทั้งหมด4รูปนะคะเดี๋ยวอุมีจะยกตัวอย่าง ให้1รูปนะคะหลังจากนั้นอีก3รูปนักเรียนก็ทำเองนะคะได้ไหมได้ไหมคะได้เนาะเดี๋ยวมียกตัวอย่างให้ค่ะ1ข้อนะ ในข้อนี้นะคะ รูปอะไรคะลูกรูปยางรถยนต์ใช่ไหมคะลูกรูปยางรถยนต์ใช้สมบัติของอะไรในการทำยางรถยนต์เขามีบอกแล้วเมื่อกี้ก็คือสมบัติของความยืดหยุ่นใช่ไหมคะลูกดังนั้นนักเรียนก็ตอบเลยเนาะว่า ยางรถยนต์นะคะ ยางรถยนต์ทำมาจากอะไรคะลูก ทำมาจาก ยางใช่ไหมคะเพราะ ทำไมถึงได้ทำยางรถยนต์มาจากยางเพราะมีความ ยืดหยุ่นใช่ไหมคะมันมีความยืดหยุ่นสมบัติของความยืดหยุ่นจึงเหมาะแก่การนำมาทำยางใช่ไหมคะลูกทำให้ นุ่ม สบาย ในการขับขี่นะคะ โอเค แค่นี้แหละแค่นี้เองนะคะลูกคำตอบของมันนะเดี๋ยวมีทำสีแดงๆไว้เนาะ จะได้เห็นชัดนะคะ โอเคเนาะคำตอบตัวอย่างนะคะตัวอย่างคำตอบก็จะประมาณนี้เนาะสั้นๆนะคะส่วนรูปนี้เป็นกระทะใช้สมบัติของการนำความร้อนนะคะสายชาร์จโทรศัพท์เคลื่อนที่ใช้สมบัติของการนำไฟฟ้าใช่ไหมคะลูกส่วนโซฟาก็ ใช้ สมบัติของอะไรคะ ความยืดหยุ่นเช่นเดียวกันนะคะลูก โอเคนะคะ จบ หมดแล้วนะคะสำหรับใบงานของหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายของเทอมนี้นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะก็ให้เรา ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะแล้วก็สรุปใบงานนะคะสรุปบทเรียนนะคะลูก ถ้าวันจันทร์ถ้าวันพุธนี้วันนี้วันจันทร์แล้วใช่ไหมถ้าวันพุธนี้นะคะเราเรียนเนาะอุมีก็จะให้เราสรุปบทเรียนนะคะแล้วก็ ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะแต่ถ้าเราไม่เรียนนะคะถ้าเราไม่เรียนก็ให้เราส่งในวันพฤหัสนะคะลูกโอเคนะคะ วันนี้ให้เราถ่ายรูปนะคะส่งใบงาน2ใบงานนี้ก่อนนะคะ ใบงาน2ใบงานนี้ก่อนถ่ายรูปส่งมาให้อุมีเนาะใบงานที่23กับใบงานที่26นะคะส่งมาให้อุมีก่อนสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ส่วน วันพุธงานของวันพุธนะคะอุมีก็จะให้เราสรุปบทเรียนกับทำแบบทดสอบหลังเรียน ถ้าเราไม่เรียนในวันพุธนี้เนาะอุมีก็คิดว่าน่าจะมีแนวโน้มว่าจะไม่เรียนแหละเพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะคะ ก็ให้เราส่งในวันพฤหัสนะคะอุมีอยากจะให้เราส่งเพราะว่ามันหมดแล้วนะมันหมดแล้วก็ทุก มันหมดบทนี้แล้วนะคะแล้วก็แบบทดสอบที่เราทำก็จะไปเจออีกครั้งใน แบบ ในข้อสอบ เทอมหนึ่งนะคะข้อสอบปลายภาคด้วยนะคะลูกให้เราฝึกทำก่อนนะคะให้เราสรุปนะแล้วก็ ทำแบบทดสอบส่งในวันพฤหัสนะคะโอเคเนาะ ถ้ายังไงเดี๋ยวมีเตือนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะกลัวว่าเราจะไม่ส่งกันนะคะเพราะว่าถ้าไม่ส่งก็จะไม่มีคะแนนนะคะลูกโอเคนะคะสำหรับวันนี้อุมีพอแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่ยังมีงานค้างของอุมีที่ยังไม่ส่งนะคะลูก รบกวนนะคะรบกวนนะรบกวนคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ช่วย ให้นักเรียนทำให้ครบด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนเนาะอุมมีก็คงจะไม่สามารถที่จะสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนได้ที่บ้านนะคะลูกดังนั้นอุมมีก็จะให้คะแนนตามใบงานที่นักเรียนส่งมาให้อุมมีเนี่ยแหละเนาะเป็นการยุติธรรมสุดสำหรับนักเรียนแล้วนะคะเพราะมันเห็นผลงานที่ชัดเจนนะคะลูกโอเคนะคะสำหรับ วันนี้นะคะอุมีพอแค่นี้ก่อนนะคะใครทำงานยังไม่เสร็จก็เคลียร์งานให้เรียบร้อยนะคะเนื่องจากสัปดาห์หน้าเราก็จะเริ่มสอบกันแล้วเนาะ ใน สัปดาห์นี้ก็เคลียร์กันให้เรียบร้อยนะคะโอเคนะวันนี้อุมีพอแค่นี้ก่อนนะคะอยู่ที่บ้านก็อย่าลืมละหมาดให้ครบ5เวลานะคะอย่าลืมอ่านอัลกุรอานด้วยแล้วก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุมี ไปก่อนนะคะลูกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์